สวัสดีค่ะ รบกวนแนะนำตัวเองค่ะ
ครับ ชื่อจริงชื่อธีรพลขำดีครับ ชื่อเล่นชื่อโอครับ อยู่ฝ่าย Technical Center ครับ งานที่ก่อให้เกิดความร้อนและประกายไฟหรือ Hot Work คืองานที่เกี่ยวข้องกับเปลวไฟ ประกายไฟ หรืออุณหภูมิสูง เช่น การเชื่อม การตัด การบัดกรี และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ทำให้เกิดความร้อน หรือเปลวไฟ ซึ่งถ้าไม่ระวังอาจเกิดอันตรายร้ายแรงได้ครับ ขอยกตัวอย่างข้อบังคับที่สำคัญมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนเริ่มทำงานที่มีความร้อนและประกายไฟ จะต้องมีการประเมินความเสี่ยงโดยใช้แบบฟอร์ม JSA แนบกับใบอนุญาตให้ทำงานที่มีประกายไฟ และสื่อสารกับผู้ปฏิบัติงานเพื่อทำความเข้าใจของอันตรายก่อนเริ่มทำงาน ต้องจัดการลดความเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดเพลิงไหม้หรือการระเบิด ก่อนที่จะมีการออกใบอนุญาตให้ทำงานที่มีประกายไฟ ห้ามมิให้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับงานที่มีประกายไฟหรือความร้อนโดยลำพัง ต้องมีผู้เฝ้าระวังอยู่ด้วย สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลก่อนเริ่มปฏิบัติงานครับ ครับ 1. อุปกรณ์ป้องกันดวงตา เพื่อป้องกันจากประกายไฟ โลหะหลอมละลาย และแสงไฟจากหัวเชื่อม 2. อุปกรณ์ป้องกันการได้ยิน 3. เสื้อผ้าที่ทำมาจากวัสดุทนความร้อน เช่น ผ้ากันเปื้อนที่ทำมาจากหนัง 4. รองเท้านิรภัย 5. ถุงมือที่ทำมาจากหนังครับ
ก่อนจากกันมีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนๆพนักงานไหมคะ
อยากฝากว่าทุกครั้งที่ทำงาน Hot Work ต้องปฏิบัติตามกฎหมายความปลอดภัย และ Life Saving Rule อย่างเคร่งครัด เพราะความปลอดภัยของเราคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ขอบคุณครับ